วันนี้ก็ชมภาพนกนางนวลที่บางปูนะคะเพื่อนๆ บางปูสมุทรปราการ สถานที่ตากอากาศเป็นทะเล ดูนะคะ ป่าชายเลนป่าโกงกางที่บางปูค่ะเพื่อนๆ งดงามสวยงามกับธรรมชาติ รอบเย็นๆตอนค่ำนะคะ ดูภาพนะคะเพื่อนๆ นกนางนวลมากมายเลยค่ะเพื่อนๆ มาจาก ที่ไหนไม่รู้ยายก็ไม่รู้รู้แต่ว่าเขามาช่วงนี้ฤดูนี้อากาศหนาวเขาจะบินมาดูนะคะ ชม ภาพนกให้มีความสุขกันนะคะ เพื่อนๆนกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ดูภาพดูบรรยากาศนะคะ นกบินมาให้เราได้ชื่นชม ความสวยความงามของนกนางนวลค่ะเพื่อนๆดูนะคะ สวยงดงามชมกันให้มีความสุขนะคะ นกนางนวลค่ะ กำลังบินว่อนให้เราได้ชื่นชม ความสวยงามของธรรมชาติที่มีนกมาให้คนที่สมุทรปราการได้ชมกันค่ะเพื่อนๆดูนะคะ นกมากมายนกจริงๆค่ะ นกเยอะแยะเลยค่ะ ดูนะคะเป็นหมื่นเป็นแสนตัวมาจากที่ไหนยายก็ไม่รู้ รู้แต่ว่ามีนกนางนวลมาช่วงนี้ฤดูนี้ก็เลยได้มาชมนก ดูนะคะ เป็นคลิปยาวที่ตัดมาให้เพื่อนๆได้ชม เพื่อนๆสามารถรับชมคลิปยาวได้